รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการ 168 ชั่วโมงทางไทยทีวีสีช่อง 3 ผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับในค่ำคืนวันนี้ก่อนนอนพาคุณผู้ชมมาเห็นผลงานงานศิลปะของศิลปินรุ่นใหม่ๆครับ ผมยืนอยู่ที่ SearchStudio หน้าปากซอยรามคำแหง 81 ที่นี่อยู่ชั้นลอยของร้านกาแฟที่เราร่วมงานกับทาง Black Canyon เราเปิดพื้นที่นี้เพื่อที่จะให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆในวงการศิลปะได้มีโอกาสได้แสดงผลงาน เราทำงานนี้ร่วมกันกับ 333 Gallery และวันนี้มี Art Advisor คนที่จะคอยแนะนำเราเรื่องงานศิลปะจาก 333 Gallery มารู้จักกับคุณผู้ชมด้วย จริงๆ นี่เป็นครั้งที่ 2 ครั้งแรกเราทำ Is It Thai
ค่ะ
นะครับ ครั้งนี้เราใช้ชื่อธีมว่า
Vessel of the Voices Outside ค่ะก็เป็นธีม
ครับ
จากงานทั้งหมดนะคะที่เราสังเกตก็คือเรารู้สึกว่าศิลปินน่ะเขามี self image เขามีภาพลักษณ์เกี่ยวกับตัวเขาเอง หรือว่า ความคิดต่างๆนานาเนี่ยเขามี ความคิดเหล่านี้เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกอ่ะมันส่งอิทธิพลให้เขาหล่อหลอมออกมาเป็นความคิดที่เขาแสดงออกมาผ่านงานศิลปะของเขาค่ะ
ครับ ซึ่งอันนี้ดีมากๆ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นแต่ละคนที่มีวิธีคิด เพราะว่าเราจะได้เห็นชิ้นงานที่เป็นตัวตนของศิลปินจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ความตั้งใจของ
เรา
333 Gallery คือการสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ๆ
ใช่ค่ะก็อย่างธีมนี้เหมือนกันค่ะก็เป็นสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่เขาได้แสดงออกมานะคะรถก็อยากจะให้ผู้ชมอะค่ะได้ ลองมองแล้วก็สะท้อนตัวเองดูว่า เราอะสร้างสังคมแบบไหนให้เด็กรุ่นใหม่ เหล่านี้ค่ะให้คือเขาสะท้อนสิ่งที่เขารู้สึกออกมามันก็ทำให้เราถามกับตัวเองว่าเราสร้างสภาพแวดล้อมแบบไหนให้เขาเราสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดมาตรฐานทางสังคมหรือว่ากฎเกณฑ์ที่เราวางให้กับคนรุ่นใหม่มันมีผลต่อสิ่งพวกนี้ที่เขาแสดงออกมาเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนจะได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเราทำอะไรลงไป
ครับ
ประมาณนั้นค่ะก็อยากจะนอกจากจะให้พื้นที่ศิลปินได้แสดงงานแล้วอะก็อยากจะให้ฟังเขาจริงๆว่าเขาต้องการที่จะสื่ออะไรกับเราอยู่
ทาง 333 คัดเลือกมา อันนี้คือไม่ใช่ทุกคนที่ส่งเข้ามาแล้วมาแสดงเราคัดเลือกจากอะไรครับ
ค่ะ เราคัดเลือกจากความตั้งใจของเขาแต่ว่าเราจะไม่มีกฎเกณฑ์ว่าแบบนี้ดีแบบนี้คือไม่ดีเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
งานประกวดในประเทศไทยอ่ะมีการคัดเลือกเยอะแล้วที่บอกว่าต้องเป็นแนวนี้ถึงจะดีต้องฝีมือแบบนี้ถึงจะดีเราพยายามที่จะให้พื้นที่กับศิลปินมากที่สุดเพราะว่าบางที
ครับ
งานที่เราบอกว่ามันไม่ดีอะในอนาคตต่อไป
อาจจะดีก็ได้
มันอาจจะเป็นใช่มันอาจจะเป็นงานที่มีคุณค่าสะท้อนสังคมก็ได้ค่ะ
อาจจะดีก็ได้ ครับ ผมเคยได้ยินนักสะสมที่พูดไว้ถึงว่าเวลาเรามาดูงานศิลปะเนี่ยนะครับเริ่มแรกเอาจินตนาการของเราก่อนเรามาดูแล้วเราคิดถึงเรื่องอะไรเราได้อะไรจากแค่การดูของเรานะครับเราตีความหมายตรงนั้นซึ่งบางทีอาจจะไม่ตรงกับศิลปินก็ได้
อืม ค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสเราลองมาฟัง Art Advisor หรือมาฟังศิลปินได้พูดถึงความหมายตรงนั้นหลังนั้นพัฒนาขึ้นไปอีกหน่อยมาดูเรื่องทักษะ
อืม
นะวิธีการทำงานของเขาว่าทักษะของเขา ดีแค่ไหน
คือผมรู้สึกว่างานศิลปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มัน ประเมินค่าไม่ได้นะไอ้ประสบการณ์เวลาที่เราเห็นงานศิลปะที่เราชอบหรืองานศิลปะดีๆชิ้นหนึ่งเนี่ยมันให้ความรู้สึกอย่างที่ว่ามันให้เราทุกอย่างในฐานะที่ความเป็นคนคนหนึ่งจะรับได้อะทั้งความงามทั้งความ แต่ตั้งคำถามนะแล้วแต่ว่าศิลปินเขาต้องการที่จะสื่ออะไรกับเราแล้วถ้าเรารับตรงนั้นได้เนี่ย ผมจะบอกกับเพื่อนเลยว่าไอ้สะสมงานศิลปะเนี่ยมันเป็นเหมือนไอ้เพลงวง Eagles อะฮะ Hotel California คือคุณเช็คอินได้นะแต่คุณเช็คเอาท์ไม่ได้คือคุณเข้ามาแล้วมันแทบจะตลอดชาติอะถ้าคุณชอบมันจริงๆถ้าคุณรู้สึกกับมันจริงๆอะนะ
ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตในทุกภาพของศิลปินผมขึ้น QR code ไปด้วยเพื่อคุณผู้ชมที่สนใจจะสามารถที่จะเก็บ
ค่ะ ได้
QR code นี้ไว้ไปศึกษาต่อไปรู้จักเรื่องราวของศิลปินต่อเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆคุณโรสขอบคุณทางคุณแลนด้วยทาง
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
333 Gallery ที่ร่วมมือกับเราทั้งหมดที่เราทำตรงนี้ เราต้องการอย่างเดียวเพื่อสนับสนุนให้ศิลปินไทยในวงการศิลปะของคนไทยได้ก้าวต่อไปข้างหน้าก้าวไปในระดับโลกให้ได้พักโฆษณากันสักครู่เดียวในช่วงหน้ากลับมาพบกับแต่ละภาพของศิลปินและมารู้จักศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
Herb Miracle Shower Oil และ Body Lotion
ศิลปินท่านแรกที่อยากแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักครับเดี๋ยวให้ศิลปินแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมนิติธรหนูกินนะครับชื่อเล่นชื่อเวฟครับ
คุณเวฟจบจากที่
ครับ ศิลปากร
ครับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับนี่คือผลงานของคุณเวฟคุณเวฟตั้งชื่อ
ครับผม
ผลงานของตัวเองว่า
Tentacle
Tentacle อันนี้มีที่มาที่ไปตอนที่ทำผลงานชิ้นนี้ครับคุณเวฟมีที่มาที่ไปยังไง
ครับ ครับ คือมันเกิดจากตอนที่ ช่วงโควิดนะครับทุกคนว่าง ผมก็ได้มีโอกาสว่าผมได้กลับไปเที่ยวในป่า
ครับ
ผมก็ลองไปเที่ยวในป่าดูเพื่อที่แบบ จะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่อ้างว้างอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอผมได้ไปลองดูในป่าจริง ผมพบว่ามันไม่ได้ช่วยผม แล้ว
คุณยังคงอ้างว้างเหมือนเดิมตอนที่ไปอยู่ในป่า
ใช่ ใช่ครับคือ ผมเห็น ขยะผมเห็นเศษมูลฝอยแล้วทำให้ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้ทำให้เราแบบจิตใจดีขึ้นนะเราแบบ รู้สึกว่ามันธรรมชาติก็แย่เราก็แย่อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยตีความว่าตัวเองก็เป็นแบบว่าส่วนหนึ่งในธรรมชาติแต่ผมเป็นในเครือข่ายในระยางอะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
แบบว่าผมอยากจะแบบว่าให้ ทุกคนแบบไป ชำระล้างธรรมชาติแบบว่าเก็บขยะหรือทำอะไรก็ได้ธรรมชาติมันดีขึ้นนะครับ
ครับแต่คุณตั้งชื่อภาพนี้ว่าหนวด
หนวด tentacle แปลว่าหนวดหรือระยางก็ได้
สายระยงระยางต่างๆเหล่านี้ก็ได้
มัน ใช่ครับ
แล้วผมเห็นตัวตนของคุณพอดีได้คุยกับคุณเวฟแล้วบอกว่าคุณเวฟเป็นคนใต้
ครับ
ผมพบความเป็นคนใต้ ในสีสันของคุณด้วยนะ
ครับ
คุณรู้สึกอย่างนั้นป่ะ
ครับมันได้แรงใจจากภาพบาติกอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ครับ
และเหมือนเรือกอและ
ครับใช่
ภาพสีของเรือกอและอะไรต่างๆนี่ความรู้สึกของผมเองโดยเจตนาเป็นอย่างนั้นป่ะ
ครับ มันออกมาเองครับ
มันออกมาเอง
มันออกมาทีหลัง
คุณอยากให้คนที่มามองผลงานภาพของคุณ รู้สึกยังไงบ้างครับ รักธรรมชาติมากขึ้น
ไม่ครับรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งในระยางที่พันยุ่งเหยิงในธรรมชาติ
แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ นี่แหละคืองานศิลปะคุณผู้ชมงานศิลปะมันคือความหมายของแต่ละคนที่คิดคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนศิลปินก็ได้
ครับ
เห็นแล้วอยากจะนึกถึงยังไงก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ศิลปินท่านที่สองเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับผมนายรัฐพัฒน์เพชรสวัสดิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อฟิลครับ
ครับผม เรียกน้องฟิลดีกว่าน้องฟิลผลงานที่อยู่ เหนือศีรษะพวกเราคือผลงานที่มีชื่อว่า
ผลงานชื่อว่า Sloth and Wrath ครับ
มันคือความขี้เกียจและโทสะ
ใช่ครับผม
ครับผมที่มาที่ไปของแรงบันดาลใจในการผลงานชิ้นนี้ครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบว่าดูหนังดูการ์ตูนแล้วแบบเสพเนื้อหาเรื่องราวอะไรอย่างงี้พวกมาแล้วแบบอยากจะมาผลิตเป็นผลงาน เนี่ยผมก็เลยเลือกแบบว่าอะไรที่มันแบบรู้สึกว่ามันเป็นเราหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับก็เลยเลือกแบบบาปเจ็ดประการ ครับผม
บาป7ประการ
ใช่ครับ
ยังไงครับ
อันนี้เป็นบาปเจ็ดประการตัวที่แบบว่าเป็นโทสะกับสล็อต
อ๋อ
ความขี้เกียจ ความจริงมันจะมี7ตัว
อืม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 
อันนี้มันเป็นผลงาน thesis ตอนเรียนจบใช่ครับ
อ๋อครับคุณเรียนจากที่ไหนครับ
สวนสุนันทาครับ
ครับมีคนบอกผมว่าภาพเนี่ยตอนที่ตั้งมาเดินเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนศีรษะของ แกะเนาะนะ แล้วก็ศีรษะของ
หม
หมี
ครับผม
นะครับอันนี้คือแกะหรือแพะ
เป็นแพะครับ
เป็นแพะศีรษะของแพะกับศีรษะของหมีเนี่ยเหมือนมันแบบเป็นสามมิตินูนออกมาเลยถ้ามองจากข้างล่าง
ก็คือจะตั้งใจทำให้มันเป็นเหมือนรูปปั้นอยู่แล้วครับ
ครับผม เพราะอันนี้มันเหมือนแบบที่เราเห็นเสาโรมันเนาะ
แบบ ใช่ครับ
แล้วมีแบบเสาออกมาอะไรเงี้ย
ใช่ผมอยากให้ทำให้มันเป็นรูปปั้นเพราะว่าแบบว่าอยากเป็นแบบว่าให้มันเตือนสติอะครับเหมือนเวลาเราเห็นอะไรสักอย่างแล้วมันแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวเราแบบไม่อยากทำไม่อยากให้มันลุ่มหลงไปกับมันแบบเตือนสติเตือนใจเรา ครับผม
ผมเห็นที่นั่งอยู่ตรงกลาง ลองบอกความหมายของเราในฐานะผู้ทำชิ้นงานนี้มา
ไอ้ ตัวสีฟ้าอะครับจะเป็นตัวของสล็อตก็มี
ครับ ความขี้เกียจ
ใช่ครับแล้วก็เป็นดวงตาของมันอะครับจะเป็นแบบนาฬิกา แล้วก็เป็นเหมือนเป็นความเพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบมีความเชื่องช้าไม่สนใจเวลารอบข้างเลยอะครับ จะเป็นแบบความขี้เกียจ
อ๋ออันนี้ก็คือนั่งแบบ
ใช่ครับ
เป็นความขี้เกียจ
ใช่
ปีศาจที่อยู่ด้านหลัง
เป็นโทสะครับผมเลือกให้เป็นแบบว่าเหมือนปีศาจเป็นยักษ์อะไรเงี้ยให้ถือแบบคมดาบ
มันคือโทสะอ๋อพอคุณพูดมาแล้วแบบเราเข้าใจถึงความหมายตรงนี้เลย
ใช่ครับ ผมไม่อยากให้แบบว่า มนุษย์เราแบบว่ากระทำแบบด้วยอารมณ์โทสะเพราะว่าเราจะไม่แบบเราจะขาดสตินึกคิดกับผลกระทำที่ตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผม
ครับ ขอบคุณมากเลยครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมยืนดูผลงานชิ้นนี้แล้วก็มีความรู้สึกทึ่งนะครับนี่คือผลงานที่มีชื่อว่าปีศาจ ในจิตใต้สำนึกนี่คือศิลปินผู้ทำผลงานชิ้นนี้มาครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมชัยสรันติลลักษณ์ธรรมกิจครับชื่อเล่นชื่อปอน จบจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังมาครับ
ครับผมคณะอะไรครับปอนครับ
วิจิตรศิลป์ครับ
อ๋อวิจิตรศิลป์เลยนี่คือผลงานที่มีชื่อว่าปีศาจในจิตใต้สำนึกครับผม
คือผมป่วย
ครับ
เป็นซึมเศร้า
ครับ
กับไบโพล่าครับซึ่งการทำงานศิลปะของผมมันเหมือนกับ obsession เราได้ระบายสิ่งที่อยู่ภายในออกมาความทุกข์ที่มันเก็บกดอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราครับ ความรู้สึกโกรธ ความรุนแรงของอารมณ์ครับสิ่งเหล่านั้นมันเก็บอยู่ภายในจน เหมือนมันพยายามจะแทรกออกมา
อืมอืม
ผมจึงระบายสิ่งเหล่านั้นออกมาผ่านผลงานศิลปะครับ ผ่านก้อนสีที่ผมปาดการควักสีการปาด
อืม
ทีแปรงที่รวดเร็วครับ การทิ้งร่องรอยของสีแปรงไว้บนผ้าใบพื้นผิวที่มันขรุขระ รูปทรงอวัยวะที่มันดูบิดเบี้ยวแทรกซ้อนกันอยู่ข้างในครับ
อืม อืมอืม งานคุณทรงพลังมากอะในสายตาผมนะจริงๆนะคนที่มาดูใกล้ๆแล้วจะเห็นถึงแบบ
ผม
ถึงความสามารถของศิลปินเนี่ยมันเป็นเรื่องของทักษะด้วยส่วนหนึ่งความหมายของภาพเมื่อสักครู่ที่คุณเล่าให้เราฟังเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการบำบัดของคุณเองด้วยการระบายออกของคุณแต่พอมันออกมาเป็นงานศิลปะแล้วยิ่งฟังความหมายแล้วมันจะให้คุณค่าของผลงานทางศิลปะและให้ประโยชน์กับผู้ชมได้มากเหมือนกัน คุณปอนโทษทีตอนนี้อายุเท่าไหร่
ผม22ครับ
22นะโอ้โหคุณทำผลงานได้ขนาดที่คุณเริ่มลงทีแปลงมาครั้งแรกเมื่อไหร่เนี่ย
ผมม.5 ม.6 ได้ครับ
ก็จริงๆก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วเหมือนกันนะ
ได้ใช่
ก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรพัฒนาการของคุณในความรู้สึกของคุณเป็นไงบ้าง
ก็ ถ้าพัฒนาการทางด้านความรู้สึกนะครับ
ครับ
พูดตรงๆตอนแรกที่ผมทำงานศิลปะเหมือนมันจม
ครับ
คือเรายิ่งทำออกมามันยิ่งจมกับความมืดมิดอะไรพวกเนี้ยแต่
อืมอืม
พอเหมือนเราโตขึ้นด้วยครับผมว่ากระบวนการต่างๆมันพัฒนาความคิดเรามันเปลี่ยนมัน เหมือนเราควบคุมมันได้มากขึ้น
อืม
เรา ทุบได้เราก็เอาออกมาได้
อืมอืมอืมน่าสนใจมากๆขอบคุณมากยินดีได้รู้จักนะครับเป็นเกียรติมากที่ได้เห็นผลงานของคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับยังมีอีกหลายศิลปินที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย
Black Canyon.
ขอต้อนรับกลับมาใน 168 ชั่วโมงครับเราแนะนำผลงานของศิลปินรุ่นใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้รู้จักแล้วก็เข้าถึงงานศิลปะที่เป็นความสามารถของคนไทยมาถึงสุภาพสตรีกันบ้างนี่คือผลงานของน้องนัตตินครับสวัสดีครับให้น้องนิดแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดี อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อณัฐธิดาเกียรติสูงส่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อณตินค่ะ
ครับผม
กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาทัศนศิลป์ชั้นปีที่ 4 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ชั้นปี 4โอ้โหทำผลงานได้ขนาดนี้นี่คือผลงานที่มีชื่อว่ากลัวความผิดหวัง
ได้
เนี่ยผมมานั่งอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมแล้วก็นั่งชมภาพนี้ครั้งแรกที่ผมมีความรู้สึกคือสีสันเนี่ยมันแบบมันสดใสมากๆเนาะ
ใช่
สดใสมากแต่ก็มีคำถามว่าสุภาพสตรีท่านนี้เฮ้ยจริงๆจะน่ารักมากเลยถ้าเราเห็นหน้าเขาตรงๆมีความสดใสแต่ว่าศิลปิน ตัดสินใจให้เขาแบบนอนตะแคงมาด้านนี้ต้องมีความหมายอะไรแน่ๆเลยความหมายของภาพนี้คือ
ใช่ เป็นเหมือนการปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกความกลัวที่อยู่ภายในจิตใจของเราอะค่ะเมื่อ
ความกลัวที่อยู่ในจิตใจของเราครับ
ใช่ค่ะเมื่อแบบเราถึงจุดหนึ่งที่เรายอมรับและเข้าใจมันได้เราก็เปรียบเสมือนการที่เราเนี่ยทิ้งร่างกายตัวเองแบบให้จมดิ่งอยู่กับความรู้สึกนั้น ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจให้ figure เนี่ยกลับหัวแบบเป็นเหมือนแบบว่า ปล่อยตัวเองลงมา
ครับ
ให้รู้สึกกับถึงมันค่ะแล้วก็ยอมรับมัน
ครับแต่ความกลัวของคุณเนี่ยเป็นความกลัวที่มีสีสันมากๆเลยนะ
ใช่ ใช่
การเลือกใช้สีที่ออกเป็นผมดูเป็นพาสเทลด้วยนะครับผมทำไมถึงเลือกใช้สีที่สดใสขนาดนี้กับคำว่ากลัวหรือความผิดหวัง
คืออยากจะแบบว่าเป็นเครื่องเตือนใจหรือว่าสื่อถึงชีวิตจริงของเราอีกแง่มุมหนึ่งด้วยอะค่ะว่าแบบถึงแม้ว่าแบบความเราจะมีความทุกข์มีปัญหาอุปสรรคอะไรที่เราแบบพบเจอมาค่ะเราก็ยังอยากให้แบบว่าสิ่งที่เราแบบแสดงออกมาภายนอกหรือว่าสิ่งที่คนมองเห็นมามันก็ยังดูสดใสแบบว่าเป็นเครื่องเตือนใจว่าแบบเราก็ยังต้องก้าวต่อไปนะแบบว่า ให้ชีวิตมันแบบเดินหน้าต่อไปอะค่ะก็เลยอยากจะทำสีสดใส
หรือมันอาจจะเป็นอัตลักษณ์ของชิ้นงานของตัวของคุณทัตติน
ใช่ค่ะ ด้วยค่ะ
ครับผมภาพนี้มีความหมายมากๆเลยนะครับเก่งมากๆที่ทำผลงานชิ้นนี้ออกมาครับขอให้ประสบความสำเร็จที่ตั้งใจไว้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ศิลปินอีกท่านหนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักมาจากสถาบันเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้คือน้องณตินน้องณตินเป็น
รุ่นน้อง
รุ่น น้องนี่คือรุ่นพี่ครับผลงานที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือผลงานที่มีชื่อว่าการจ้องมองนะครับแนะนำตัวเองก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุภานันท์ลีลารุจาวานิชค่ะ
ครับผมชื่อเล่นก็คือน้องเนนะครับน้องเนจริงๆผลงานภาพที่นำมาแสดงโดยที่เป็นซีรีส์นะครับมีทั้งหมดกี่ภาพครับ
เนค่ะ มีทั้งหมด6ภาพค่ะ
ใน6ภาพนี้มีชื่อ ของซีรีส์ชุดนี้ว่า
คือซีรีส์นี้ทำเป็นเรื่องของความกดดันค่ะที่เกิดขึ้น ของตัวเอง
ความกดดันที่เกิดขึ้นภายในของตัวเราเองแต่ภาพนี้มีชื่อว่า
ใช่ การจ้องมองค่ะ
การจ้องมองนอกจากนั้นมีอะไรครับ
มี เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันที่ทำให้เรารู้สึก กดดันหรือว่าเป็นการกดดันตัวจากที่เริ่มจากการกดดันตัวเองค่ะ
ครับ การเริ่มต้นทำงานที่มีความสำเร็จอย่างขานี่ก็มีความหมายเพราะในซีรีส์นี้มีเรื่องของขาอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ประมาณนี้ ใช่ เรื่องขาก็คือ ดูจากฟอร์มอันเนี้ยค่ะเราใช้ขาเป็นเหมือนบันไดก็คือเราต้องการจะสื่อว่าเราอยากจะ ใช้ขาของเราเองเนี่ยเพื่อที่จะแบบเติบโตแล้วก็ ประสบความสำเร็จด้วยขาของตัวเองทำให้เราแบบรู้สึกกดดัน
ครับ
กับตัวเอง
อย่างชีวิต
ไป
คนโบราณเคยบอกว่าประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของตัวเองอ๋อก็เลยออกมาเป็นเหมือนบันได
แล้ว
เป็นเหมือนบันไดที่อยู่ในภาพการจ้องมองนี้
ใช่ ค่ะ
ลูกตาต่างๆ
ลูกตาต่างๆคือแทนเหมือนสายตาคน ข้างนอกอะค่ะที่มองมาที่เราแต่จริงๆแล้วอะมันเกิดขึ้นแค่ในหัวสมองของเราคืออันนี้เป็นรูปกะโหลกอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อื
ก็คือเป็น
ม
ลูกตาที่แบบ เราอาจจะคิดว่าคนอื่นจะมองเรายังไงคนอื่นจะจ้องมองเรายังไงแต่ว่าจริงๆแล้วคนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นเราแค่แบบเครียดอยู่ในหัวของเราเอง
ครับ ครับ ครับผมอ๋อนี่เป็นรูปกะโหลกเนี่ยคนถึงบอกเราบอกว่าเวลาดูงานศิลปะเดี๋ยวนี้นะถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับศิลปินด้วยเราจะเข้าใจความหมายของภาพอย่างก้อนเมฆก็มีความหมายอะ
ค่ะ
ครับ
ก้อนเมฆก็คือเปรียบเหมือนความกดดันของเราอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือเรา มองบนท้องฟ้าค่ะมันก้อนเมฆมันสามารถลอยได้ด้วยตัวมันเองเราอาจจะนึกว่ามันเบามันดูสบายแต่จริงๆแล้วแบบก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆก่อนที่ฝนจะตกอะค่ะมันมีน้ำหนักแบบหลายตันมากๆมันก็เหมือนกับความรู้สึกของคนเราที่เราแบกรับอะไรไว้เยอะๆมากๆแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งมันก็จะตกลงมาเป็นน้ำตาหรือว่าเป็นฝน
ครับ อ๋อโอ้โหคุณเปรียบเทียบดีมากๆเลยน่าจะเป็นบทเพลง หนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับก้อนเมฆที่แบบ อาจจะเป็นตัวแทนของปัญหาความกลัดกลุ้มใจอะไรของเราต่างๆเนี่ยสุดท้ายที่สุดมันหนักมากๆมันก็ไหลมาเป็นน้ำตาตรงนี้นะครับ น่าสนใจมากๆขอบคุณที่มาแสดงผลงานให้เราได้ชมในวันนี้นะครับคุณเมย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับน้องกันครับให้น้องกันแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ครับผม นายพุทธิพงศ์จุลภักดิ์ครับชื่อเล่นชื่อกันครับ อยู่ชั้นปีที่4มหาวิทยาลัยศิลปากรครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปี4
ครับผม จะบอกว่าเมื่อสักครู่ที่คุยกับเพื่อนๆศิลปินที่มาแสดงงานในงานเดียวกันตรงนี้
ครับ
หลายคนก็พูดถึงผลงานของน้องกัน
ครับผม
นะครับบอกว่าชอบผลงานชิ้นนี้
อ๋อ ผมก็
นะครับแนะนำผลงานชิ้นนี้หน่อยครับ
ครับผลงานชิ้นนี้ครับชื่อว่าภาพจับครับซึ่งผมด้วยความที่ผมอยู่เอกศิลปะไทยที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผมได้คุ้นเคยกับ เรื่องของรามเกียรติ์แล้วก็
อ๋อ
มีความสนใจเกี่ยวกับช่วงของรามเกียรติ์ที่เรียกว่าภาพจับครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นภาพจับของลิงกับยักษ์ซึ่งพูดถึงความดีกับ แง่ดีกับแง่ลบที่กำลังจับกำลังต่อสู้กันอยู่
ครับ
กลืนกินกันอยู่ซึ่งผมก็ได้แรงบันดาลใจจุดนั้นมาเพราะว่ามันตอบสนองกับแนวความคิดของผมซึ่งณตอนนั้นสภาวะของผมมันเป็นสภาวะที่กำลังรู้สึก ขุ่นมัวในใจจาก ทั้งภายนอกก็ดีภายในก็ดีมัน อัดอั้นอยู่ผมเลยทำผลงานชิ้นนี้โดยใช้โครงสร้างของภาพจับ แล้วมาสื่ออารมณ์ความรู้สึกของผม ที่มีอยู่ณช่วงนั้นนะครับ เลยออกเป็นภาพนี้โดยการดีไซน์เนี่ยมันมาจาก figure ของมนุษย์ที่กำลัง กัดกิน ฉุดรั้งกันอยู่ภายในครับซึ่งจริงๆผลงานชิ้นนี้มันก็ออกแนวในการบำบัดนะครับ
ครับ
เมื่อเราได้แบบว่าแสดงความรู้สึกจริงๆลึกๆของเราออกไปในงานนะครับ มันรู้สึกได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างได้ผ่อนคลายอะไรบางอย่างในความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่
ครับ
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย
ครับผม
ผมเห็นภาพนี้เป็นสมอง
อืมครับ
ครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกครับจินตนาการของผู้เสพงานศิลปะก็จะจินตนาการไปนะครับหลากหลายผมนึกถึงสภาวะจิต
ครับ ครับ อืม
นะแล้วมองใกล้ๆเราก็จะเห็นคนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยที่เกาะเกี่ยวกอดรัดกันบางคนมากัดกินหรืออะไรกัน
ใช่ในนี้
อาจจะเป็นตัวแทนของสังคมพอคุณพูดถึงภาพจับผมยิ่งเข้าใจถึงได้
อืม
จากสิ่งที่คุณแบบนำมาประกอบกัน เทคนิคในการใช้นี่คือเทคนิคอะไรครับ
ผมใช้เทคนิค จริงๆมันมีหลายๆเทคนิคที่ประกอบกันนะครับ
ครับ
เพราะมันออกแนวกึ่งแบบเราได้ทดลองตัวเทคนิคไปด้วยผมใช้เป็นสีฝุ่นซึ่งเป็นสีของศิลปะไทยที่ก็ใช้นิยมใช้กันมาลงบนกระดาษสา
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีเทคนิคที่เป็น drawing เหมือนที่
ครับ
ผมได้อธิบายไปว่า ตอนใช้สีฝุ่นเป็นการรองพื้นเพื่อแบบแสดงอารมณ์ความฉับพลันออกมา
ครับ
ส่วนตัว drawing เป็นการเค้นความรู้สึกให้มันเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นในความรู้สึกของเราในความรู้สึกที่เราได้ถ่ายทอดออกไปผ่านผลงานครับ
ครับ หลายมิติมากๆหลายมิติมากๆผลงานของคุณออกมาแล้วโอ้โหยิ่งดูใกล้ๆ
ครับ ครับ
ยิ่งเห็นถึงความละเอียดนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ผมตอนนี้23ครับ
23
ใช่
มองอนาคตของการเป็นศิลปิน
ผมมองตั้งเป้าไว้ผมที่ผมเลือกเข้าศิลปากรเพราะว่าผมก็มองจุดนั้นไว้ว่าแบบผมอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้ามันถึงจุดที่เป็นศิลปินได้ผมก็ รู้สึกภูมิใจแล้วได้ใช้ศิลปะในการหาเงินเพื่อแบบว่าจุนเจือครอบครัวได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ผมก็รู้สึกสบายใจถ้าจุดนั้นเรียกว่าศิลปินผมก็คงอยากที่จะไปจุดนั้น
ครับ
ครับ
ตอนนี้คุณดูเหมือนยังไม่เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปิน
ผม
แต่คุณกำลังก้าวไปสู่ความเป็นศิลปิน
ใช่ ใช่
ถ้าพูดถึงศิลปินที่คุณชื่นชอบในเมืองไทย
ผม จริงงานอาจารย์ถวัลย์ผมชอบเป็นพิเศษด้วยเพราะว่างานแกแบบว่าพูดถึง
ครับ
สิ่งที่มันยึดโยงกับ ความรู้สึกได้แบบเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเนื้อหาที่แฝงอยู่มากขนาดนั้นแต่เราสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกที่แกแสดงออกมา
ครับ
เห็นได้ชัดอะไรมันเป็นเหมือนตัวจุดประกายทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากที่จะเรียนศิลปะ
ครับ
ด้วยเป็นเหมือนไอดอลนะครับถ้าพูดง่ายๆประมาณใช่ครับ
ใช่ครับ และผมเชื่อว่าคุณจะก้าวไปสู่จุดนั้นแน่นอนนะครับเพราะดูจากชิ้นงานของคุณดูจากวัยของคุณในวันนี้
ครับโอ้โฮ ครับ
ดูจากวิธีคิดของคุณในวันนี้
ครับ
ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณพุทธิพงษ์จุลพักษ์นะครับแล้วก็ศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้มาชมงานไม่ใช่แค่ที่ SearchStudio ของเราอย่างเดียวนะครับยังมีอีกหลายที่ที่แสดงผลงานของศิลปินรุ่นใหม่ๆเพื่อพวกเราทุกคนจะได้มีโอกาสได้ต่อยอดสนับสนุนพัฒนาผลงานของศิลปิน และผมเชื่อว่างานของศิลปินทุกๆคน จะมีมูลค่าเยอะขึ้นในอนาคตครับคุณผู้ชม และอย่างน้อยที่สุดคุณผู้ชมจะได้เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยสนับสนุนและพัฒนาศิลปินไทย และวงการศิลปะของคนไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ